สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กวันนี้พามาชมกับเจ้า Toyota MRS ครับอีกหนึ่งคัน อันนี้รถก็สไลด์มาครับ สตาร์ทไม่ติดครับผมคือรถหลังนี้มันเป็นรถเปิดประทุนนะครับ พอเวลารถจอดครับนี่ฮะ น้ำขังครับ เต็มครับผมตอนนี้คือเอามารถมาระบบไฟค้างครับเดี๋ยวให้กำลังไล่ระบบกันอยู่ ทั้งหนอมลองเป้า เอาไล่ดู กอง นี่ฮะ ดูน้ำมันครับ เอา ลองดิ โว้ โว้ ติดแล้วนะฮะ กับเจ้า MRS น้ำมันนี่ โอ้โหควันขาวกันเลยครับ อ่ะ พร้อมติดเครื่องครับอ่ะตามด้วย โอ้ ติดแล้วครับเรียบร้อย กับเจ้า MRS ตอนนี้ก็ยังมีควันอยู่ครับก็เดี๋ยวจะล้างระบบทั้งหมดเสร็จแล้วครับแต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็น คราบน้ำมันเบนซินที่ลงไปอยู่ในท่อไอเสียนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ททิ้งไว้สักพักให้มันไหม้ออกหมดก่อนนะครับ ก็คันนี้เป็น Toyota MRS ครับจอดตากฝนน้ำเข้ากล่อง ECU กล่องไหม้ครับทั้งระบบแล้วก็ถอดระบบล้างใหม่ทั้งระบบ ก็พร้อมกับบ้านอีกหนึ่งคันครับสำหรับเจ้า MRS แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ ติดแล้วนะฮะ กับเจ้า MRS น้ำมันนี่ โอ้โหควันขาวกันเลยครับ บ่ต้องเสียบ อ่ะ พร้อมติดเครื่องครับอ่ะตามด้วย โอ้ ติดแล้วครับเรียบร้อย กับเจ้า MRS ตอนนี้ก็ยังมีควันอยู่ครับก็เดี๋ยวจะล้างระบบทั้งหมดเสร็จแล้วครับแต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็น คราบน้ำมันเบนซินที่ลงไปอยู่ในท่อไอเสียนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ททิ้งไว้สักพักให้มันไหม้ออกหมดก่อนนะครับ ก็คันนี้เป็น Toyota MRS ครับจอดตากฝนน้ำเข้ากล่อง ECU กล่องไหม้ครับทั้งระบบแล้วก็ถอดระบบล้างใหม่ทั้งระบบ